Mortal Kombat ก็เป็นภาพยนตร์อีกหนึ่งเรื่องนะครับที่ได้รับความสนใจอยู่ในขณะนี้เพราะมันเป็นหนังจากเกมสุดฮิตในยุค เก้าสิบ และความโด่งดังก็ไม่ลดลงเลยมาจนถึงปัจจุบันแถมมันก็มีตัวละครเท่ๆและสุดโหดมากมายที่ยกทัพมาปะทะกันในหนังเรื่องนี้ และวันนี้ผมจะพูดถึงตัวละครสำคัญของจักรวาล Mortal Kombat ซึ่งตัวละครนั้นก็คือ Sub-Zero นินจาน้ำแข็งสีน้ำเงินสุดเท่แห่งจักรวาล Mortal Kombat และถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปรับชมกันได้เลยครับผม Sub-Zero เดิมทีเขามีอีกชื่อหนึ่งว่าไบฮานเขานั้นมีเชื้อสายของผู้ที่มีพลังควบคุมน้ำแข็งได้หรือก็คือพวกไครโฮเมนเซอร์ที่เป็นเผ่าพันธุ์ที่กำเนิดนอกพิภพซึ่งเมื่อก่อนนั้นไบฮานได้พบกับสกอร์เปียนในภารกิจหาข้อมูลที่ซ่อนของสร้อยบางอย่างที่วัดเส้าลิ้นและทั้งคู่ก็ได้ต่อสู้กันจนสกอร์เปียนถูกฆ่าตายด้วยฝีมือของ Sub-Zero แต่สุดท้ายสกอร์เปียนก็ได้ควานชิชุบชีวิตขึ้นมาอีกครั้งเพื่อใช้งานและต่อมาไบฮานได้ถูกสำนักลินกวยสั่งให้เขาไปสังหารแสงซุนแต่ไบหานก็ทำไม่สำเร็จจนเขานั้นถูกสกอร์เปียนฆ่าตายไปในการแข่งขัน Mortal Kombat ครั้งที่หนึ่งครับ และในต่อมาน้องชายของไบฮานที่เขามีชื่อว่าก้อยเลียงได้มาใช้ชื่อ Sub-Zero เพื่อให้เกียรติพี่ชายของเขาที่โดนฆ่าตายไปก้อยเหลียงก็ได้มาร่วมการแข่งขัน Mortal Kombat เพื่อสืบหาความจริงว่าใครเป็นคนที่ฆ่าพี่ชายของเขาและได้รู้ว่าสกอร์เปียนนี่แหละที่เป็นคนฆ่าไบฮานและเมื่อสกอร์เปียนได้ทราบข่าวว่า Sub-Zero นั้นยังไม่ตายเขาก็เลยมางานแข่งขันในครั้งนี้ด้วยล่ะครับ และเมื่อสกอร์เปียนเห็นว่า Sub-Zero คนน้องไว้ชีวิตคู่ต่อสู้สกอร์เปียนจึงสาบานกับตัวเองว่าเขาจะปกป้อง Sub-Zero คนนี้เพื่อชดใช้ที่เขาเคยฆ่าไบฮานไปโดยที่ Sub-Zero ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมสกอร์เปียนถึงไว้ชีวิตเขาล่ะครับ ต่อมา Sub-Zero ก็ได้หนีออกจากสำนักลิงกวยซึ่งมันก็คือสถานที่ที่ต้องการเปลี่ยนเหล่านักสู้ให้เป็นหุ่นยนต์ไซบอร์กซึ่ง Sub-Zero ก็คือหนึ่งในนั้นด้วยและเขาก็ได้ถูกไซแรกเซ็กทอและสโมกที่โดนตั้งโปรแกรมเป็นหุ่นสังหารเพื่อออกตามไล่ล่า Sub-Zero อีกด้วยแต่สุดท้าย Sub-Zero ก็สามารถหนีออกมาได้ล่ะครับ ต่อมา Sub-Zero ก็ได้เหรียญตรามังกรสัญลักษณ์ของหัวหน้าสำนักลินกวยจากการต่อสู้เอาชนะเซ็กต่อมาได้เลยทำให้เขามีพลังมากขึ้นจากตราอันนั้นพร้อมแลกมาด้วยแขนที่เป็นน้ำแข็งทั้งสองข้างล่ะครับ จากนั้นเขาก็ได้ย้ายสำนักหลินกวยไปที่อาร์กติกเพื่อไม่ให้ใครมารบกวนเขาซึ่งเขาจะฝึกลูกศิษย์ให้เป็นนักสู้ที่มีเกียรติไม่ใช่เป็นนักฆ่าที่ไร้หัวใจแต่ก็มีลูกศิษย์อยู่คนหนึ่งที่มีฝีมือโดดเด่นกว่าใครๆนามของเขามีชื่อว่าฟรอสซึ่งเธอก็สามารถควบคุมน้ำแข็งได้เหมือน Sub-Zero แต่ฟรอสมีพลังมากเกินไปและวิสัยทัศน์ก็แตกต่างจาก Sub-Zero มากจึงทำให้เธอฆ่าลูกศิษย์ในสำนักทั้งหมด Sub-Zero ก็เลยต่อสู้กับเธอและได้นำฟรอสไปแช่แข็งไว้ในวิหารแต่ในตอนนั้นนูบไซบอร์กก็ได้ยกกองทัพหุ่นยนต์มาถล่มสำนักแห่งนี้แต่แล้วเทเว่นก็ได้มาช่วย Sub-Zero ต่อสู้ด้วยเพราะเทเว่นต้องการมาหาชุดเกราะของแม่เขาพอดีที่ในอดีตสำนักแห่งนี้เคยเป็นสำนักของแม่เทเว่นมาก่อนและสุดท้าย Sub-Zero กับเทเว่นก็จัดการนูบไซบอร์กและกองทัพของมันทั้งหมดลงได้แถมเทเว่นก็ได้เจอกับชุดเกราะของแม่เขาอีกด้วยครับ จากนั้น Sub-Zero ก็ได้ออกเดินทางอีกครั้งเพื่อปลดปล่อยวิญญาณของไบฮานพี่ชายของเขาซึ่งเราก็ไม่รู้นะครับว่าเขาทำสำเร็จในภารกิจครั้งนี้หรือเปล่า และ Sub-Zero ก็ได้มาร่วมศึกสุดท้ายที่หน้าพีระมิดในเหตุการณ์อาร์มาเกดอนและ Sub-Zero และคนอื่นๆก็ได้เสียชีวิตในเหตุการณ์ครั้งนี้ไปครับ และทั้งหมดนี้ก็คือประวัติของ Sub-Zero แบบคร่าวๆซึ่งมันก็เป็นเพียงข้อมูลเบื้องต้นก่อนที่ไทม์ไลน์ใหม่จะเกิดขึ้นมานะครับผมขอย้ำนะครับว่านี่เป็นแค่ไทม์ไลน์เดียวเนาะเพราะว่าอีกไทม์ไลน์หนึ่งมันก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ซึ่งจากบทสัมภาษณ์ของผู้กำกับเขาก็ได้บอกว่า Sub-Zero ในหนัง Mortal Kombat คนนี้คือ Sub-Zero คนแรกของจักรวาล Mortal Kombat หรือก็คือไบฮานนั่นเองครับ และถ้าอยากรู้ว่าภาพยนตร์นั้นจะมีทิศทางเป็นยังไงก็อย่าลืมไปรับชมด้วยนะครับกับภาพยนตร์เรื่อง Mortal Kombat ล่ะครับ คลิปนี้ก็อาจจะมีข้อผิดพลาดหรืออาจจะไม่ถูกต้องก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับผมและอย่าลืมชอบกดไลค์ใช่กดแชร์และอย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยล่ะสำหรับคลิปนี้ DZee Movie ขอลาไปก่อนแล้วนะไปละจุ๊บๆ